สรุปว่าวันนี้มีใครไปบ้าง
ฉันไป ฉันไป
ฉันก็ไปด้วย
แต่ฉันคงไม่ได้ไปว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไว้เจอกันวันอื่นก็ได้
เชิญค่ะ ว่ายังไงคุณนุก
พอดีมีบริษัทสองเจ้าติดต่อมาเสนอขายสินค้าล็อตใหญ่นะครับ
ขอบใจจ้ะ เดี๋ยวให้เขาส่งใบเสนอราคามาได้เลยนะ เดี๋ยวฉันเซ็นอนุมัติไปตามหลัง
ได้ครับคุณวา
จ้ะ เออ เดี๋ยววันนี้ฉันจะไปงานเลี้ยงรุ่นนะ ฝากคุณนุกแจ้งคนขับรถให้ไปรับฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันส่งโลไปให้
ได้ครับ ประมาณกี่โมงเหรอครับคุณวา
อืม ประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยแหละจ้ะ
ได้เลยครับ
งั้นฉันฝากงานที่บริษัทด้วยนะ เดี๋ยวฉันกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อน
ตามสบายครับคุณวา
งั้นฉันไปก่อนนะ
ครับ
เป็นไงโยกได้เรื่องว่าไงบ้าง
ฉันติดต่อไปแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมส่งใบเสนอราคา แล้วก็รอเขาอนุมัติอีกที แกเตรียมหาวิธีปิดดีลไว้ได้เลย
ได้เลยเพื่อนเรื่องแค่นี้สบายมาก
ถ้าเราปิดดีลนี้ได้กำไรรอบนี้เป็นหลักสิบล้านเลยนะ
สิบล้านเลยเหรอแก งั้นงานนี้ฉันจะไม่ยอมให้พลาดแน่
ดีมาก ไป เราไปหาชุดสวยๆ ใส่ไปงานเลี้ยงรุ่นกันดีกว่า
ไป
ไป
แกใส่ชุดอะไรไปอ่ะ
ฉันว่าจะใส่ชุดเดรส
น่าจะดีนะแก
แกใส่สีอะไรอ่ะ
ครับคุณพ่อ ใช่ครับ ผมกำลังจะไปงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนๆครับ อ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับคุณพ่อ ผมส่งใบเสนอราคาไปเรียบร้อยแล้ว รอแค่เขาเซ็นอนุมัติ เราก็จะได้กำไรมหาศาลเลยนะครับคุณพ่อ คุณพ่อไว้ใจผมได้เลยนะครับ งานนี้ผมไม่พลาดแน่นอน ครับ สวัสดีครับ
ยังไม่มีใครมาเหรอเนี่ย ร้านหรูเหมือนกันแฮะ
แกว่าฉันดูดีแล้วยังอะ
ดูดีที่สุดเลยเพื่อน เราชนะ
แกก็เลิศไม่แพ้ฉันเหมือนกัน
อ้าวอ้าวอ้าว
เดียว
เดียว
เป็นไง พวกแกมาถึงกันนานหรือยัง
พวกเราเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี้เอง
ใช่
แล้วนี่แกเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็สบายดีสิ มีเงินเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้ว ถึงได้มาจัดงานเลี้ยงรุ่นให้พวกเธอได้ไง
จ้าจ้าพ่อคนรวย
เออแล้วสรุปวันนี้มีใครมาบ้างเนี่ย
พอดีฉันนัดกระทันหันน่ะ เลยไม่ค่อยมีใครว่าง ก็เลยมีแค่พวกเรา แล้วก็ยายวาอีกคน
เยวาที่พ่อมันเป็นคนเก็บของเก่า
แล้วก็ที่มันนั่งซาเล้งมาโรงเรียนด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ยายนั่นแหละ
ฉันว่าวันนี้เรามีอะไรสนุกสนุกทำกันแล้วแหละ
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
งั้นพวกเราไปกันเถอะ
อ้าวพวกแก มากันแล้วเหรอ
ตายตายมาถึงแล้วเหรอเนี่ยทำไมพวกเราถึงไม่ได้ยินเสียงรถซาเล้งแงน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 เลยล่ะ
หรือว่ามันจะนั่งรถเก็บขยะมา พวกเราก็เลยไม่ได้ยิน
เออเนาะ
นี่พวกแก อย่าพูดอย่างนั้นสิ เขาคงไม่ดักดานย่ำอยู่กับที่เหมือนเมื่อก่อนหรอกมั้ง ใช่ไหมล่ะวะ อ่ะอ่ะอ่ะไปนั่งกันก่อนเถอะ เดี๋ยวงานมันจะกร่อยซะก่อน
นี่นี่นี่ไม่ได้เจอกันนาน เรามาอัปเดตชีวิตกันหน่อยดีไหม
ก็ดีนะแกเออเดี๋ยวตอนนี้แกทำงานอะไรอยู่หรอ
ฉันเหรอ ฉันรับช่วงต่อบริษัทจากพ่อน่ะ แล้วพวกแกล่ะ
ฉันสองคนหุ้นกันทำบริษัทน่ะ
ใช่ รายได้ของพวกฉันนะ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดหลักต่อเดือน
โอ้โห เจ็ดหลักเลยเหรอ แต่เสียดายยังน้อยกว่าบริษัทฉัน ปีปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน
แหมใครมันจะไปสู้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างแกได้ล่ะ
แล้วแกละวะทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วมีบริษัทเป็นของตัวเองหรือเปล่า
โยกจะถามอะไรก็คิดก่อนสิ นี่วะไม่ต้องอายนะ ที่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนพวกเรา
เอแต่ฉันว่าคนอย่างเยวาก็น่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองเหมือนกันนะ
อะไรอะ
นั่นสิ ฉันก็อยากรู้
ก็เปิดบ่อขยะยังไงล่ะ
ไอ พูดอะไรให้เกียรติเสื้อผ้าที่มันเช่ามาหน่อยสิ เสียตังค์ชุบตัวเพื่อมางานเลี้ยงรุ่น <laughs> ขำเนาะ
ฉันว่าคนที่น่าขำน่าจะเป็นพวกเธอมากกว่านะ ดูถูกคนอื่นโดยที่ไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง คนแบบนี้สิ ที่น่าขำ
นี่เยวาจะพูดอะไรก็ระวังด้วยนะอย่าลืมว่าฉันเป็นคนจัดงานนี้ฉันจะไล่แกออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ อืมเยวา
เดี๋ยว อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเลย
นั่นสิเนาะ คนอย่างมันจะไปรู้อะไร นี่ แกรู้หรือเปล่าว่าบริษัทฉันเนี่ยกำลังจะทำสัญญากับบริษัทร้อยล้าน
หรอ แล้วแกดีลกับบริษัทอะไรไว้ล่ะ
ก็บริษัท CVM บริษัทส่งออกอันดับต้นๆของประเทศไงล่ะ
อุ๊ย จริงเหรอ พวกฉันก็ทำสัญญากับบริษัทนี้เหมือนกัน
แม่บังเอิญจังเลยเนาะ นี่วะถ้าจบจากงานเลี้ยงรุ่นครั้งนี้แล้วอย่าลืมไปกินเลี้ยงที่บริษัทฉันด้วยนะ เพราะฉันจะปิดบริษัทสามวันสามคืนฉลองกำไร ร้อยล้าน
ขออนุญาตนะครับ
อ้าวคุณนุ๊ก สวัสดีครับมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย
สวัสดีครับคุณเดียว
อ้าว คุณนุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ พวกคุณอยู่ที่นี่กันหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับพวกผมมางานเลี้ยงรุ่นกันนะครับ
งานเลี้ยงรุ่นเหรอครับ
ใช่ครับ พวกเราเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันหมดเลย
แม่โลกกลมจังเลยนะครับ อย่างนี้ก็แสดงว่าพวกคุณรู้จักกับท่านประธานแล้วใช่ไหมครับ
ท่านประธาน
ใครเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับ ตรงนี้ก็มีแต่เพื่อนพวกผมทั้งนั้น คุณนุ๊กเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ผิดหรอกครับ ก็คุณวาเขาเป็นเจ้าของบริษัทที่พวกคุณมาเสนองานกันไงครับ
เจ้าของบริษัท
ใช่ครับ นี่พวกคุณยังไม่รู้กันเหรอครับเนี่ย
ยายวา นี่ แกเป็นถึงเจ้าของบริษัท CVM เลยเหรอ
ใช่ ตกใจเลยเหรอ
อ่านี่
เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คุณวาจะพิจารณาสัญญาจากทั้งสองบริษัทเลยไหมครับ
ไม่ค่ะคุณนุก ฉันขอปฏิเสธทั้งหมด เพราะว่าฉันไม่อยากร่วมงานกับคนที่มีทัศนคติแบบนี้
ว่าแกใจเย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจสิ
นั่นสิวะ เราเป็นเพื่อนกันนะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันไม่ใช่หรอ
เพื่อนที่ดีเขาก็ต้องคอยช่วยเหลือกัน ไม่ใช่คอยเหยียบย่ำกัน แบบนี้เขาไม่เรียกว่าเพื่อนหรอกนะ
เอาไงเดียแก
โอ๊ย อ๋อ ทีนี้แกก็จะได้ปิดบริษัทฉลองสมใจแล้วสินะ แต่ว่า มันก็น่าจะนานกว่าที่แกคิดสักหน่อยฉันขอตัวแหละ
วาเดี๋ยวก่อนสิวา วา
เชิญครับ
อย่าเพิ่งไปสิวา
วาฟังผู้ชายอธิบายก่อน วา
แล้วจะทำไงต่อทีนี้ เงินร้อยล้านของฉันเดินหนีไปแล้วน่ะ
ของแกคนที่ไหนมันก็ของฉันเหมือนกัน
โอ๊ยหยุดเถียงกันสักทีได้ไหม
เจ๋งแน่ เจ๋งแน่ บริษัทฉัน
ที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสั่ง
<laughs> ได้ข่าวว่าน้องชายของคุณลูกหมูกำลังจะแต่งงานใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแวะมาดูชุดที่ร้านบีมด้วยนะคะ เดี๋ยวบีมลดราคาให้พิเศษเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ว่าแต่ เรื่องค่าเช่าที่ล่ะคะ
เออ ช่วงนี้ที่ร้านเงียบมากเลยค่ะ ไม่ค่อยมีลูกค้าเลย คุณลูกหมูพอจะต่อเวลาให้บีมอีกสักหน่อยได้ไหมคะ นะคะ คุณลูกหมู ถือว่าช่วยลูกนกลูกกาเถอะนะคะ
ก็ได้ค่ะ แต่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกหมู บีมสัญญาค่ะ ว่าบีมจะหามาจ่ายให้เร็วที่สุด
ค่ะ
โอ้ย สวยจัง สวยขนาดนี้ราคาน่าจะสูงแน่เลย
เออ พอฉันจะแต่งงาน ฉันนึกถึงหลานแกเป็นที่แรกเลยนะเนี่ย
ขอบใจนะแก ร้านฉันมีชุดหลายแบบหลายแนว ให้แกเลือกได้เต็มที่เลย
หุยจริงเหรอ ฉันอยากเห็นชุดจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
จริงสิจ๊ะ ไป เดี๋ยวฉันพาไปดู
สวยจัง
เชิญจ้า เธอเลือกได้เลยนะ ถ้าเธอชอบตัวไหน เดี๋ยวฉันลดให้พิเศษเลย จ้า นี่ยังไม่บ้านทำอะไรของแกน่ะ
คุณบีม เอ่อ หนูขอโทษค่ะคุณบีม ขอโทษ ขอโทษแล้วชุดมันหายเหม็นกลิ่นสาบของแกไหม
แกรู้ไหมว่าชุดนี้มันราคาเท่าไหร่
เออแต่ว่าหนู
อยากจะแก้ตัวอีก เดี๋ยวเถอะถ้าชุดฉันเสียหายขึ้นมานะ ฉันจะให้แกชดใช้ให้หมดตัวเลยคอยดู
บีมตอนแรกฉันว่าฉันจะลองชุดนี้แต่ว่าฉันไม่ลองแล้วนะ
เอ้าทำไมล่ะมี่
เพราะว่ามันสกปรกแล้ว แกต้องเอาไปซักให้ฉันก่อน
ได้ได้ ไปเลยนะเอาชุดไปซักให้เรียบร้อย แล้วก็รีบไสหัวออกไปจากตรงนี้ได้แล้วไป
ค่ะคุณบีม
ไป นี่ชุดนี้ก็สวยนะ ผ้าก็ดีเหมาะกับคุณหนูอย่างแกมากเลยนะ
ฉันก็ว่างั้นแหละ ไหนดูสิ
เป็นไงแกถูกใจชุดไหนบ้าง
ฉันยังเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
งั้นเอาเป็นชุดนี้ไหมรับรองเจ้าบ่าวตะลึงแน่
จริงเหรอแก
จริง
อืมงั้นฉันลองชุดนี้ก็ได้
ไปงั้นเดี๋ยวฉันพาไปลองชุดข้างใน
จ้า
อ้าว หายไปไหนกันหมดนะ ขอลองหน่อยแล้วกันนะ
สวยมากจริงๆ
สรุปแกชอบตัวที่ลองไหม
อืมก็สวยดีนะแต่ฉันว่าฉันชอบตัวที่แกให้แม่บ้านไปซักมากกว่า
อ้าวเหรอฉันว่าตอนนี้ก็น่าจะซักเสร็จแล้วมั้งเธอน่าจะไปลองได้ นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
คุณบีมคะคือว่าอธิบายได้นะคะ
อธิบายอะไรของแกก็เห็นเห็นอยู่ว่าแกเอาชุดของร้านฉันมาใส่
เออ
บีมฉันไม่ยอมนะนี่มันชุดที่ฉันจะซื้อ ถ้าฉันไม่ได้ชุดนี้ฉันไม่มาซื้อร้านแกแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะมี่ แกรีบถอดชุดนี้ออกมาเลยนะ
เออคือว่าหนูจะแต่งงานนะคะหนูก็เลยจะลองชุดเจ้าสาวไปด้วยเลย คุณบีมไม่ต้องกลัวเปื้อนนะคะเพราะยังไงหนูก็จะซื้ออยู่แล้ว
แต่งงาน อย่างแกเนี่ยนะจะแต่งงาน แม่บ้านอย่างแกมีผู้ชายมาขอแต่งงานด้วยเหรอ ไฟสูงเกินไปหรือเปล่า
หรือต่อให้แต่งจริง เงินเดือนแม่บ้านทั้งปียังไม่พอค่าเช่าชุดร้านฉันเลย
จริงบีมอย่างแกเนี่ยไปเช่าชุดตามตลาดนัดตัวละเก้าเก้านู่น
ทำไมล่ะคะทำไมพวกคุณถึงคิดว่าฉันจะซื้อชุดนี้ไม่ได้หรือว่าพวกคุณคิดว่าฉันเป็นแค่แม่บ้าน ก็เลยพูดจาด้อยค่ากันแบบนี้
โอ๊ย รู้ไหมว่าชุดฉันมันราคาเป็นแสน
จนแล้วยังไม่เจียม
คุณบีมคะฉันพอจะทราบราคาชุดร้านคุณค่ะแล้วฉันกับแฟนก็เตรียมเงินส่วนนี้เอาไว้แล้วด้วย
ตื่นได้แล้วเลิกฝันลมๆแล้งๆสักทีถ้าแม่บ้านอย่างแกมีเงินซื้อชุดแพงขนาดนี้จริง ฉันยอมยกชุดนี้ให้ฟรีเลย
แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปล่ะเพราะยังไงแกก็ซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นถอดชุดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้บีมจัดการ
ได้เลย นี่ถอดออกมาอะไรอ่ะถอดออกมา
นี่พวกคุณจะทำอะไรอ่ะ ไปฉันนะโอ๊ย หยุดนะคะ
อยู่นิ่งๆ
อย่างแกไม่คู่ควรกับชุดนี้
บอกให้ถอดไง
คุณบีมคะยังไงฉันก็เป็นลูกค้าคุณนะคะ
ฉันไม่สนหรอกแกรีบถอดชุดแล้วออกไปหาเจ้าบ่าวของแกเลยไป
หยุดนะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
ไม่มีอะไรค่ะคุณลูกหมูบีมแค่จะจัดการความเรียบร้อยของร้านนะคะ
ใครอะบีม
คุณลูกหมูเขาเป็นเจ้าหนี้ฉัน
จัดการ จัดการอะไรเหรอคะ
ก็ยังไม่บ้านร้านบีมนะสิคะมันเสลอเอาชุดแต่งงานมาลองใส่
ใช่ค่ะปัญญาจะซื้อยังไม่มีเลย
แม่บ้าน
แล้วมันยังมีหน้ามาบอกอีกนะคะว่าเจ้าบ่าวจะจ่ายค่าชุดให้ บีมอยากจะรู้จริงๆว่าใครมันตาต่ำเอามันไปเป็นเจ้าสาว
ฉันว่าครอบครัวแฟนมันก็เป็นพวกเดียวกับมันนั่นแหละบีม
ขำกันมากไหมคะ ที่ได้พูดจาดูถูกคนอื่นเขาแบบนี้
คุณลูกหมู ทำไมคุณลูกหมูพูดจาแบบนี้กับพวกเราล่ะคะไปเข้าข้างแม่บ้านมันทำไม
ทำไมฉันจะเข้าข้างไม่ได้ ในเมื่อวาริน เขาเป็นว่าที่น้องสะใภ้ของฉัน
น้องสะใภ้
ใหญ่แม่บ้านนี่เป็นแฟนของคุณปีเตอร์เหรอคะ คุณลูกหมูพูดจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ ทำไมคะ เป็นแม่บ้านแล้วแต่งงานไม่ได้หรือไง น้องชายฉันเขาคบกับวาด้วยใจไม่ใช่ฐานะ แล้วอีกอย่างไม่ว่าใครก็ตามเขาก็อยากดูดีที่สุดในวันที่เขาแต่งงานไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ เอ่อวา ฉันขอโทษนะ เธอชอบชุดนี้ใช่ไหม เดี๋ยวฉันยกชุดนี้ให้เธอฟรีเลย ยีบีม ช่วยฉันก่อน เดี๋ยวฉันซวย
ไม่ต้องแล้วล่ะค่ะคุณบีม ฉันไม่อยากได้ชุดนี้แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะวา เดี๋ยวพี่หาร้านให้ใหม่นะ
ค่ะพี่หมู
ส่วนคุณ คุณบีม ค่าเช่าที่ทั้งหมดที่คุณค้างไว้ คุณต้องหามาจ่ายฉันภายในวันพรุ่งนี้
คุณลูกหมูคะปรับปรับขนาดนี้บีมจะหามาจากไหนล่ะคะ
นั่นมันก็เรื่องของเธอ ไม่ใช่เรื่องของฉัน ถ้าเธอหามาไม่ได้ ก็ย้ายออกไปจากที่นี่ซะ
ไม่นะคะคุณลูกหมู อย่าใจร้ายกับบีมเลยนะคะ
ไปว่า
ชุดค่ะคุณบีม
ไม่นะคะคุณลูกหมู คุณลูกหมู มี ชุดนี้ไม่มีคนซื้อแล้ว เธอซื้อได้เลยนะ
เออฉันเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ ฉันไม่เอาแล้ว
มี มี ช่วยฉันซื้อก่อนสิ ฉันจะได้เอาเงินไปใช้หนี้คุณลูกหมูเขา มี ไม่งั้นร้านฉันโดนยึดนะ
โอ๊ยร้านเธอไม่ใช่ร้านฉัน ไม่ซื้อ
มี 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 แล้วฉันจะไปหาเงินจากไหนทันเนี่ย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้าย
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที